เปิดโปรแกรมซีรีส์เรื่อง KNOCK OUT หมัดน็อกล็อกหัวใจ ซีรีส์เรื่อง KNOCK OUT หมัดน็อกล็อกหัวใจ ผลงานจาก WeTV Original กับการกลับมาร่วมมือกันอีกครั้งระหว่าง WeTV และ ดีฮัพเฮ้าส์ กำกับการแสดงโดยผู้กำกับมากฝีมือ ตี๋-บัณฑิต สินธนภารดี เรื่องราวของคีนที่รับบทโดยไนซ์ บริพัฒน์ ที่ต้องรู้ข่าวว่าพ่อเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ทำให้เขาต้องใช้เงินเก็บทั้งหมดในชีวิตไปจัดงานศพ และถูกแก๊งทวงหนี้ตามมารังควาน จนได้รู้ว่าพ่อยังคงติดหนี้นอกระบบก้อนใหญ่ คีนจึงต้องไปกบดานที่ค่ายมวยเพชรศักดิ์ อีกทั้งยังต้องหาเงินเพื่อไปใช้หนี้ที่ตัวเองไม่ได้ก่อ และมีเรื่องราวที่ทำให้คีนได้พบกับธันย์ รับบทโดย กันเนอร์ ณัฐสกรรจ์ นักมวยผู้มีฉายาว่า ปืนใหญ่ปราบพยัคฆ์ นักมวยดาวเด่นของค่าย แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าทำไมตอนนี้เขาถึงไม่ยอมขึ้นชก ธันย์สร้างกำแพงน้ำแข็งที่ปิดกั้นระหว่างตัวเขากับคนอื่นๆไว้ ทำให้คีนต้องหาทางละลายกำแพงน้ำแข็งนั้น เพื่อเข้าถึงจิตใจที่อ่อนไหว และตัวตนที่ธันย์เก็บซ่อนเอาไว้ให้ได้ จนทำให้ทั้งคู่ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเรื่อยๆ จนพัฒนาเป็นความรักที่สวยงาม โดยที่ทั้งคู่ไม่รู้ตัวว่าเข้าไปพัวพันกับผู้มีอิทธิพลมืดในวงการมวย จนสร้างปัญหาใหญ่โต และได้รู้ว่าการเสียชีวิตของพ่อคืนนั้นมีเงื่อนงำ ธันและคีนจึงร่วมมือกันต่อสู้กับศัตรูที่น่ากลัว โดยมีชีวิตของพวกเขาเป็นเดิมพัน ร่วมต่อสู้ไปกับพวกเขาได้ใน KNOCK OUT หมัดน็อกล็อกหัวใจ ออกอากาศวันศุกร์ที่ 16 พฤษภาคม 2568 เวลา 19:30 น.ทางแอปพลิเคชัน WeTV